สวัสดีครับข่าวด่วนข่าวดังวันนี้มาที่บ้านของลุงพลนะฮะในวันที่ลุงพลและป้าแตนไม่อยู่นะฮะก็เลยมาสังเกตอาการเจ้านิคนะฮะ สุนัขคนตัวโปรดคนโปรดนะจะเรียกเป็นคนนะของลุงพลนะดูสิครับ นอนเศร้าสร้อยนะฮะ ดูเหมือนมันจะคิดถึงลุงพลกับป้าแตนมากเลยนะฮะไม่รู้ลุงพลกับป้าแตนบอกเจ้านิคหรือเปล่าว่า จะไปงานที่กรุงเทพนะดูเจ้านิคเศร้าสร้อยนอนตาละห้อยเลยทีเดียวนะ แถมแมงวันก็มาตอมอีกนะฮะ ดูสินะนี่ก็ทำท่าทางเบื่อๆกับแมงวันเหลือเกินนะอ้าวป้าบกัดให้ทีหนึ่งนะไม่รู้กัดได้หรือเปล่า ดูสายตานะสายตาของนิคเศร้าสร้อยมากเลยนะฮะ ลุงพลกับป้าแตนครับนะนิคคิดถึงแล้วนะครับนะฮะรีบกลับมาหานิคโดยด่วนเลยนะฮะอย่าให้นิคเศร้าสร้อยแบบนี้เลยนะดูสายตาสิโอ้ยตายตายตายน่าสงสารจริงๆนะฮะนิคของเรานะฮะ โอ้ยใครอยู่ที่กกอกตอนนี้นะมาเป็นเพื่อนเจ้านิคหน่อยนะฮะรอคุณพ่อคุณแม่ของเขากลับมานะฮะ ลุงพลกับป้าแตนรีบกลับมานะครับน้องนิครออยู่ครับอ้าวโอ้เศร้าอีกแล้วนิคเรา